ในที่สุดก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของเฟสที่ 2 จนได้สำหรับ Marvel Studio ที่ตัดสินใจปล่อยภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปี อย่าง Avengers Age of Ultron ออกมาในปี 2015 พร้อมกับความคาดหวังของแฟนๆที่สูงลิบกับการรอคอยภาคต่อของภาพยนตร์รวมทีมฮีโร่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ทั้งยังจะได้เห็นวายร้ายที่อันตรายระดับตำนานตัวหนึ่งอย่างอัลตรอนปรากฏออกมา และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาย้อนความทรงจำกันสักหน่อยดีกว่า ว่าใน Avengers Age of Ultron จากปี 2015 จะมีสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะพลาดไปในตอนที่ได้รับชมมันอะไรกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลย ว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์และซีรีส์จากจักรวาล MCU ที่ผ่านมาแล้วหลาย ๆ เรื่อง หากใครที่ยังดูไม่ครบและยังไม่อยากถูกสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ กัปตันมาเวลเกือบจะปรากฏตัวออกมาในภาคนี้แล้ว เหลือเชื่อว่าการเปิดตัวกัปตันมาเวลหรือแครอลเดนเวอร์ตัวละครสำคัญในจักรวาลภาพยนตร์และคอมิกจะถูกวางแผนเอาไว้ ก่อนช่วงเวลาจริงๆ ที่เธอจะปรากฏตัวออกมานานมากๆอย่างปี 2019 เพราะในช่วงก่อนปี 2015 ทางผู้กำกับอย่างจอช วีดอนที่กำลังมือขึ้นจากการกำกับ Avenger ภาคแรกมา เขาก็ได้วางแผนที่จะเปิดตัวกัปตันมาเวลใน Avengers Age of Ultron ทันที แถมยังเริ่มที่จะเขียนบทออกมาเลยด้วยซ้ำก่อนจะมีการเข้าไปถ่ายทำและทดสอบหน้ากล้องเบื้องต้นระหว่างนักแสดงกับทางเควินไฟกีซึ่งก็ได้มีบทช่วงท้ายของภาพยนตร์เผยออกมาว่ากัปตันมาเวลจะเข้าไปรวมทีมกับแบล็กวิโดว์และสร้างทีม New Avenger ขึ้นมา แต่แผนดังกล่าวก็ถูกล้มลงไปซะก่อน เนื่องจากในภาคดังกล่าวนี้มีตัวละครใหม่ๆ ปรากฏออกมาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวานด้าและปีเอโตรแม็กซิมอฟรวมไปถึงวิชันนั่นจึงเป็นสาเหตุให้ทางมาเวลกลับไปคิดว่าการเปิดตัวกัปตันมาเวลในฐานะฮีโร่หญิงคนแรกที่จะมีภาพยนตร์เดี่ยว คงจะเหมาะสมกับเธอมากกว่าแผนการแรกฮีโร่ตัวนี้จึงต้องรอคิวมานานถึงปี 2019 ในการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแรกของตัวเอง ก่อนจะได้ลงสนามไปจอยกับทีม Avenger ใน Avengers Endgame ที่เข้าฉายกลางปีในฐานะตัวละครความหวังใหม่ของทีม มีการอ้างอิงถึงภาพยนตร์คาวบอย จอช วีดอน ดูเหมือนว่าจะอินภาพยนตร์แนวคาวบอยเวสเทิร์นแบบตะวันตกจากทั้งฝั่งอเมริกาและอิตาลีมากๆ เพราะเขาได้เปิดเผยออกมาว่าตัวเขา พยายามที่จะหาแรงบันดาลใจใส่ลงไปใน Avengers Age of Ultron อยู่เสมอ โดยในทีแรก เขาพยายามที่จะสร้างบทบาทให้กัปตันอเมริกา เป็นศูนย์กลางของเรื่องแบบที่จอห์นเวย์นักแสดงสไตล์คาวบอยชื่อดังในยุคอดีต เคยทำมันมาในภาพยนตร์คลาสสิกอย่าง The Searchers จากปี 1956 ซึ่งจอร์จต้องการจะทำให้ตัวละครในทีม Avenger ได้พบกับชะตากรรมการออกไปผจญภัยที่แตกต่างออกไปจากพื้นที่เดิมๆคล้ายๆกับเหล่าคาวบอยที่ต้องออกเดินทางไปทั่ว แต่ท้ายที่สุดแล้วไอเดียหลายๆอย่างก็ถูกเบรกออกไปก่อนค่อนข้างเยอะ แต่ทางจอช วีดอนเองก็ยังพยายามขอถ่ายทำฉากบางฉากเพื่อคารวะภาพยนตร์คลาสสิกของเซอร์จิโอ เลโอเน่อย่าง The Good The Bad and The Ugly จากปี 1966 ออกมาอยู่ดี ซึ่งมันก็ได้ปรากฏออกมาในฉากที่โทนี่ สตาร์กำลังเดินเข้าไปหานิกฟิวรี่ในโรงนาที่ฟาร์มของคลินต์บาตัน แต่เขาก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ว่ามันมาจากฉากไหนของภาพยนตร์แบบชัดๆ หลายๆ คนจึงเข้าใจว่าวีดอนพยายามที่จะทำให้บรรยากาศดูเหมือนในโรงนายุคคาวบอยแบบเนียนๆมากกว่า เพื่อไม่ทำให้ทางมาเวลนั้นเข้ามาขัดแนวคิดของเขาเหมือนในตอนแรก ทีม Avengers เกือบเดินทางไปวากันดาแล้ว อย่างที่รู้กันดีว่าประเทศวากันดาจะไปปรากฏครั้งแรกในช่วงท้ายเครดิตของกัปตันอเมริกา Civil War ก่อนจะมีบทบาทในภาพยนตร์เดี่ยวของ Black Panther อย่างเป็นทางการ แต่ใน Avengers Age of Ultron ที่มีการอ้างอิงไปถึงไวเบรเนียม ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของวากันดาที่มีบทบาทในการสร้างวิชั่นผ่านพวกอัลตรอนอยู่เหมือนกัน แถมจอชวีดอนก็ยังวางแผนที่จะเอาทีม Avenger เดินทางไปยังวากันดาด้วย แต่ก็กลับกลายเป็นว่าพวกเขาไม่ได้เขียนบทของ Black Panther ออกมาให้เด่นชัดในภาพยนตร์เรื่องนี้มากพอ เรื่องราวของการเดินทางจึงค่อยๆ ถูกตัดออกไปเรื่อยๆ จนไม่เหลือในท้ายที่สุดแทน แต่เนื้อหาในภาพยนตร์ที่เราได้เห็นไป แฟนๆมาเวลก็ได้เข้าไปคาดเดากัน ว่าในแผนแรกมาเวลนั้นวางแผนที่จะให้อัลตรอนเดินทางไปเอาไวเบรเนียมที่วากันดาก็เป็นได้ ก่อนจะมีการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นว่าอัลตรอนและอเวนเจอร์ได้เดินทางมาเผชิญหน้ากันที่เรือของยูลิเซสคลอ Buffy the Vampire Slayer ในฉากที่ตอถูกวานด้าใช้พลังทำให้เขาเข้าไปในนิมิตของดินแดนแอสการ์ดที่มีแต่คนตาย เขาจะได้เห็นชาย 3 คน สวมหน้ากาก ซึ่งนั่นจะเป็นการอ้างอิงไปถึงทีวีซีรีส์ที่วีดอนเคยเกี่ยวข้องด้วย อย่าง Buffy the Vampire Slayer นั่นเอง โดยชาย 3 คนนั้นก็คือ The Wolf The Ram และ The Heart ซึ่ง 3 ตัวละครนี้จะเป็นปีศาจโบราณจากซีรีส์ที่แฟนๆสายคลาสสิกน่าจะจดจำกันได้เป็นอย่างดีแน่นอน แต่หากมองผ่านๆแล้วมันก็อาจจะดูเหมือนว่าทางมาเวลพยายามสร้างบรรยากาศของฉากให้ออกมาดูเป็นนรกที่มีความน่ากลัวเฉยๆ ส่วนทางวีดอนก็ได้เผยออกมา ว่าเขาได้พยายามใส่ตัวละคร 3 ตัวนี้ลงไปสำหรับสื่อความหมายอะไรบางอย่างไปถึงต่อ เพื่อเชื่อมโยงความชั่วร้ายของภพอื่นๆ เข้าไปกดดันตัวละคร แต่เขาก็เลือกที่จะไม่อธิบายความหมายต่อออกไปมากนักเพื่อทำให้แฟนๆ ได้ไปตีความกันเอาเองฮอกอายเกือบถูกเชือดทิ้งในภาคนี้แล้ว เหลือเชื่อเหมือนกันว่าในช่วงเวลาปัจจุบันนี้ฮอกอายจะเป็นตัวละครจากทีมอเวนเจอร์ชุดแรกที่รอดชีวิตมาได้นานมากๆ ร่วมกันกับตอและบรูซแบนเนอร์ส่วนสตีฟโรเจอร์นั้นแม้จะยังไม่ตาย แต่ก็แก่ชราลงไปมากแล้วด้วยทว่ารู้หรือไม่ว่าในตอนแรกฮอกอายหรือคลินต์บาตันก็เกือบที่จะถูกฆ่าทิ้งไปตั้งแต่ Avengers Age of Ultron เนื่องจากทางมาเวลเล็งเห็นว่าฮอกอายดูเป็นฮีโร่ที่ธรรมดาเกินไปในทีม และไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนอื่นมากนักซึ่งมันก็เป็นแผนการแรกของทางมาเวลที่กะจะเชือดฮีโร่ในทีมทิ้งสักคนอยู่แล้ว และแม้ว่าสุดท้ายหวยจะไปตกที่ตัวละครปีเอโตรแม็กซิมอฟแทน แต่ร่องรอยที่บ่งบอกว่ามาเวลจะกำจัดฮอกอายออกไป ก็ยังคงอยู่ในภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวครอบครัวของคลินต์บาตันที่ฟาร์มเพื่อที่จะได้ทำให้ผู้ชม รู้สึกว่าบาตันมีครอบครัว ที่ต้องกลับไปหาหลังจากจบสงคราม เรื่องราวการตายของเขาจะได้สะเทือนใจมากขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้วคลินต์ก็สามารถรอดมาได้จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียที่เยอะสุดๆก็ตาม แรงบันดาลใจจากแฟรงเกนสไตน์ดูเหมือนว่าวีดอนจะเก่งกาจในการหาแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์คลาสสิกเยอะเหลือเกิน เพราะเขาได้ออกมาเผยว่าเส้นเรื่องของ Avengers Age of Ultron ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์มอนสเตอร์คลาสสิกอย่างแฟรงเกนสไตน์แบบเต็มๆ แถมเส้นเรื่องของดรแฟรงเกนสไตน์กับสัตว์ประหลาดของเขา ยังดูเหมือนกับโทนี่และอัลตรอนอีก โดยเรื่องย่อของทางแฟรงเกนสไตน์ก็จะพูดถึงนักวิทยาศาสตร์นามแฟรงเกนสไตน์ที่ตัดสินใจ ทดลองเย้ยกฎแห่งธรรมชาติ เอาซากของศพหลายๆซากมาต่อกันเพื่อปลุกชีพเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก่อนที่ตัวประหลาดนั้นจะถือกำเนิดขึ้นมา พร้อมกับตั้งคำถามว่าเขาเกิดมาทำไมกันแน่ และมีเป้าหมายอะไร ซึ่งนี่ก็เป็นเส้นเรื่องที่ตรงกับโทนี่และอัลตรอนมากๆ เพราะทางโทนี่นั้นได้ตัดสินใจสร้างอัลตรอนขึ้นมา เพื่อหวังจะใช้เทคโนโลยีในการเอาชนะ และปกป้องโลกจากเอเลี่ยน แต่อัลตรอนก็กลับเกิดมาด้วยความสับสน ว่าสิ่งไหนนั้นเป็นภัยร้ายต่อโลกกันแน่ มนุษย์นั้นเป็นคนดีหรือไม่ และมันจะปกป้องมนุษย์ไปทำไม แค่นั้นยังไม่พอวีดอนยังต้องการที่จะสื่อออกมาอีก ว่าโทนี่นั้นเป็นวายร้ายตัวจริงของเรื่องที่ริเริ่มทุกอย่าง ก่อนที่ประเด็นนี้จะถูกขยี้ต่อในกัปตันอเมริกา Civil War ที่เข้าฉายถัดมาแค่ปีเดียว Big Hero 6 หลังจากที่โทนี่สตาร์กได้สูญเสียจาวิสลงไปแล้ว มันก็แน่นอนว่าเขาจะต้องตัดสินใจเลือกปัญญาประดิษฐ์ตัวใหม่มาทำงานร่วมกันกับชุดเกราะ เราจึงได้เห็นฉากที่โทนี่ได้เข้าไปเลือกว่าเขาจะเอา AI ตัวไหนดีในการมาทำงานร่วมกัน ก่อนที่จะเลือก Friday ที่เป็นปัญญาประดิษฐ์ผู้หญิงมาใช้ แต่สิ่งที่น่าสนใจนอกจากนั้น ก็คือบรรดารายชื่อ AI ที่โทนี่ไม่ได้เลือกก็ล้วนมี Easter egg แอบแฝงอยู่แทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นชื่อทาดาชิที่มาจากชื่อทาดาชิฮามาดะตัวละครพี่ชายของตัวเอกในเรื่อง Big Hero 6 รวมไปถึงชื่อของโจคาสตาซึ่งเป็นตัวละครใน comic ที่ได้แต่งงานกับตัวละครอัลตรอน แฟนๆ หลายๆ คนจึงคิดเล่นๆ ว่ามันคงดีมากๆแล้วที่โทนี่ไม่เลือกโจคาสตามา เพราะมันอาจจะทำให้เขาแพ้อัลตรอนในท้ายที่สุดได้ การพูดถึงคำว่า Endgame ในประโยคสำคัญ อย่างที่รู้กันดีว่าคำว่า Endgame ที่หมายถึงการเผด็จศึกถือว่าเป็นคำที่มีความหมายมากๆ ในช่วงท้ายของภาพยนตร์เฟส 3 ซึ่งคำดังกล่าวนั้นมันก็มาจากตัวดรสเตรนที่เอ่ยกับโทนี่ไปในทำนองที่ว่าเขาได้วางแผนเอาชนะธานอสไว้ทั้งหมดแล้ว และมันก็ถึงเวลาที่จะเผด็จศึกสงครามนี้สักที ก่อนที่ในภาคที่ 4 Avenger จะใช้ชื่อภาคว่า Endgame จริงๆ แต่รู้หรือไม่ว่าประโยคทำนองนี้ ตัวสเตรนเองก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มพูดมันออกมาเป็นคนแรก แต่กลับเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในจักรวาล MCU อย่างโทนี่สตาร์กต่างหากที่พูดออกมาในช่วงที่เขากำลังโดนคนในทีมต่อว่าถึงเรื่องการสร้างอัลตรอนขึ้นมา เพื่ออธิบายว่าไม่ว่าจะยังไง เขาก็จะต้องสร้างอัลตรอนขึ้นมาเพื่อปกป้องโลก หลังจากผ่านประสบการณ์การเอาตัวรอด จากกองทัพเอเลี่ยนที่บุกเข้ามาในภาคที่แล้ว เราแม้ว่าอเวนเจอร์จะสามารถเอาชนะผู้ก่อการร้ายได้ง่ายๆ แต่เอเลี่ยนที่มาจากท้องฟ้านั้น มันคือภัยพิบัติที่อันตรายและคาดเดาไม่ได้แบบของจริง พวกเขาจึงต้องวางแผนเผด็จศึกพวกมันให้ได้ และเหตุการณ์นั้นมันก็ได้เกิดขึ้นจริงอีกครั้ง ในช่วงที่ธานอสบุกมายังโลกในช่วงท้ายของเฟสที่ 3 ประโยค Endgame มันจึงมีความหมายมากๆ ในเวลาต่อมาแบบไม่น่าเชื่อ
That up there, that's the end game.
การปรากฏตัวครั้งที่ 3 ของธานอส ณ ตอนนั้นก็เรียกได้ว่าใกล้ขมวดเข้ามาทุกทีแล้วกับสงคราม Infinity War ที่แฟนๆ ก็คงจะรู้ตัวกันดี ว่าอีกไม่นานศึกระหว่างธานอสและอเวนเจอร์มันจะต้องเดินทางมาถึงในเร็วๆนี้แน่ นั่นเลยทำให้ในช่วงท้ายของเครดิต เราจึงได้เห็นการปรากฏตัวของธานอสที่เดินมาหยิบถุงมือ Infinity Gauntlet ซึ่งไร้มณีขึ้นมาสวมจนได้ ผ่านการแสดงของจอช โบรลินเป็นครั้งที่ 2 หลังจากปรากฏตัวออกมาแล้วใน Guardian of the Galaxy แต่ก็กลายเป็นว่าแม้นี่จะเป็นการโผล่มาเป็นครั้งที่ 3 ของตัวละครแล้วถือว่าทาง Marvel ก็ยังไม่ได้อ้างอิงลุคของเขาจากในช่วง Avengers Age of Ultron มาใช้ในภาพยนตร์เรื่องต่อๆไปอยู่ดี เพราะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของสีผิวและชุดเกราะตัวธานอสนั้นก็แทบจะถูกแก้ไขใหม่ทั้งหมดแบบไม่ค่อยจะเหลือเค้าเดิมเลยแม้แต่นิด และแม้ว่ามันจะออกมาดูดีมากๆ แต่แฟนๆหลายๆคนก็รู้สึกได้ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันดันก้าวกระโดดเกินไป จนธานอสดูเป็นคนละคนทั้งๆที่ปรากฏตัวออกมาหลายครั้งแล้ว ครั้งแรกและครั้งเดียวที่โล่ของกัปตันอเมริกามีฟังก์ชันพิเศษ อาวุธอย่างโล่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับฮีโร่ที่ชื่อกัปตันอเมริกามากๆ เพราะมันเป็นมากกว่าเครื่องป้องกัน แต่เป็นดั่งสัญลักษณ์ที่หล่อหลอมให้เขาเป็น iconic มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตามปกติแล้วเราก็มักจะได้เห็นกัปตันใช้โล่ขว้างไปมาเพื่อต่อสู้ แถมยังสามารถกะแรงเหวี่ยง จนมันพุ่งกลับมาหาตัวเองได้ทุกครั้ง ราวกับว่ากฎฟิสิกส์และแรงโน้มถ่วงในโล่ไม่มีความหมายอะไรอีกแล้ว แต่ใน Avengers Age of Ultron โล่ของกัปตันก็ดันมีความพิเศษมากขึ้นไปอีก เมื่อมันดันมีระบบแม่เหล็กที่จะสามารถดึงให้โล่กลับมาอยู่ตรงแขนได้อย่างง่ายดายไม่ต้องเสียเวลาเดินไปหยิบหากโล่อยู่ไกลตัว หรือต้องมากังวลว่าจะทำมันหล่นหายไปในระหว่างทาง แต่ก็กลับกลายเป็นว่านี่คือครั้งแรกและครั้งเดียวที่โล่ของกัปตันอเมริกามีฟังก์ชันแบบนี้เอาไว้ใช้ เพราะหลังจากนั้นเขาก็กลับไปใช้ระบบหนังรัดแขนแบบเดิมๆ ซึ่งก็น่าคิดไม่น้อยว่าเขาจะเลือกตัดฟังก์ชันที่มีประโยชน์ขนาดนี้ออกไปทำไม ทั้งๆที่มันก็น่าจะ work แบบสุดๆแล้ว โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการหวนกลับไปดูจุดสังเกตที่หลายๆ คนอาจจะพลาดไปในภาพยนตร์ Avengers Age of Ultron จากปี 2015 ซึ่งเป็นภาคที่สร้างกระแสได้หนักมากๆในช่วงเวลานั้น แถมยังมีเสียงแตกที่ฝั่งหนึ่งออกมาบอกว่าในภาคนี้จอช วีดอนฝีมือตกลงไปมาก และไม่สามารถทำให้เรื่องราวกลมกล่อมได้แบบที่ทำในภาคแรก แต่ถึงยังไงหลายๆ ฝ่ายก็ออกมาบอกว่า Avengers Age of Ultron คือช่วงเวลาที่เหล่าสมาชิกในทีมได้ใช้เวลาดีๆด้วยกันมากที่สุดแล้ว แถมยังมีปฏิสัมพันธ์ในแบบที่เราไม่เคยได้เห็นมันมาในภาคก่อนๆด้วย และเพื่อนๆล่ะครับ มีจุดสังเกตหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจใน Avengers Age of Ultron จากปี 2015 นอกเหนือจากที่พวกเรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ